กำลังออกออกดอกก็เยอะนะคะ ดอกสีขาวๆ กำลังออกออกดอกก็เยอะนะคะ ดอกสีขาวๆ ได้กินตลอดปีเลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บ มาทุกมาทุกครั้งนะ มีอยู่แค่สองสามลูก เพราะว่า อยู่ใกล้มือลูกเขาจะใหญ่ แล้วก็จะดกกว่านี้ แต่อันนี้ ไม่ไม่ทำพุ่มให้เขาเขาเลื้อยตามพื้นเฉยๆ จะมี จะมีอยู่สองต้น อีกต้นหนึ่งอ่ะอยู่ใกล้มือไม่เหลือ สุกไม่ทัน แต่ลูกเขาจะใหญ่ แล้วก็จะดกกว่านี้ แต่อันนี้ ไม่ไม่ทำพุ่มให้เขาเขาเลื้อยตามพื้นเฉยๆ มันก็เลยลูกเขาเล็ก นี่ นี่ค่ะ จะเป็นอของหลานสาวเขาปลูกไว้ ต้นนี้เขาอยู่ไกลมือหน่อย นี่ค่ะ ก็มีมีเยอะอยู่นะคะ เท่าที่มองเห็นที่เขาสุกแล้ว ลูกแดงๆ ยังไม่สุก วันนี้น่าจะได้เยอะอยู่ แต่เจ้าของเขาก็ไม่อยู่ มาสงกรานต์ก็กลับไปแล้ว นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บ ลูกแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ลูก ลูกไม่ใหญ่ มารอบนี้เห็นมีมีสุกเยอะอยู่ นี่ค่ะ ค่ะ ถ้าทำพุ่มให้เขาเลื้อยนะ จะ เขาชอบ เขาชอบกิน เขาซื้อมาปลูก แล้วก็กำลังออกดอก ได้กินตลอดปีเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาชอบ เขาชอบกิน เขาซื้อมาปลูก แล้วก็กำลังออกดอก ลูกเขาจะใหญ่ แล้วก็จะดกกว่านี้ แต่อันนี้ ไม่ไม่ทำพุ่มให้เขา เขาเลื้อยตามพื้นเฉยๆ ใครใครมาเห็นเขาก็เก็บอีกต้นนั้นน่ะ แต่แต่ต้นนี้ นี่ นี่ค่ะ ใครใครมาเห็นเขาก็เก็บต้นนั้นน่ะแต่แต่ต้นนี้ เขาชอบเขาชอบกินเขาซื้อมาปลูก แล้วก็กำลังออกดอก เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยก็ที่เป็นดอกนี้ก็จะเป็นลูกอีก แล้วก็เขาก็ออกดอกมาเรื่อยๆค่ะใครใครมาเห็นเขาก็เก็บ ต้นนั้นน่ะแต่แต่ต้นนี้นี่ นี่ค่ะ มาทีไรก็เห็นเขามีลูกตลอดนะคะ มีลูกตลอดปีเลย นี่ดูเป็นเป็นพวงเลยค่ะ แล้วก็ลูกที่ยังไม่สุกก็มีเยอะ ค่ะ เขาลูกเขาจะใหญ่ แล้วก็จะดกกว่านี้ แต่อันนี้ ไม่ไม่ทำพุ่มให้เขาเขาเลื้อยตามพื้นเฉยๆขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าทำพุ่มให้เขาเลื้อยนะ จะ ลูกแดงๆยังไม่สุก วันนี้น่าจะได้เยอะอยู่ ได้กินตลอดปีเลยค่ะ นี่ค่ะ มาทีไรก็เห็นเขามีลูกตลอดนะคะ มีลูกตลอดปีเลย นี่ดูเป็นเป็นพวงเลยค่ะ แล้วก็ลูกที่ยังไม่สุกก็มีเยอะ ค่ะ เขา จะมี จะมีอยู่สองต้น อีกต้นหนึ่งอ่ะอยู่ใกล้มือไม่เหลือ สุกไม่ทันแต่นี้ อยู่ไกลมือ เขาไม่ไม่เดินเข้ามา ลูกเขาจะใหญ่ แล้วก็จะดกกว่านี้ แต่อันนี้ ไม่ไม่ทำพุ่มให้เขาเขาเลื้อยตามพื้นเฉยๆสวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะนี่ อยู่ไกลมือ เขาไม่ไม่เดินเข้ามา นี่ นี่ค่ะ กำลังออกออกดอกก็เยอะนะคะ ดอกสีขาวๆ เขาชอบเขาชอบกิน เขาซื้อมาปลูก แล้วก็กำลังออกดอกค่ะ ถ้าทำพุ่มให้เขาเลื้อยนะ จะแล้วก็ลูกที่ยังไม่สุกก็มีเยอะ ค่ะ เขาออก ได้กินตลอดปีเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้เขาอยู่ไกลมือหน่อย นี่ค่ะ ก็มีมีเยอะอยู่นะคะ เท่าที่มองเห็นที่เขา สุกแล้ว มาทีไรก็เห็นเขามีลูกตลอดนะคะ มีลูกตลอดปีเลย นี่ดูเป็นเป็นพวงเลยค่ะ มันก็เลยลูกเขาเล็ก นี่ นี่ค่ะ จะเป็นอของหลานสาวเขาปลูกไว้ จะมี จะมีอยู่สองต้น อีกต้นหนึ่งอ่ะอยู่ใกล้มือไม่เหลือ สุกไม่ทัน แต่ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยก็ที่เป็นดอกนี่ก็จะเป็นลูกอีก แล้วก็เขาก็ออกดอกมาเรื่อยๆ ค่ะ มันก็เลยลูกเขาเล็ก นี่ นี่ค่ะ จะเป็นอของหลานสาวเขาปลูกไว้ นี่ อยู่ไกลมือ เขาไม่ไม่เดินเข้ามา ค่ะ ถ้าทำพุ่มให้เขาเลื้อยนะ จะ ลูกลูกไม่ใหญ่ มารอบนี้เห็นมีมีสุกเยอะอยู่ นี่ค่ะ เก็บ มาทุกมาทุกครั้งนะ มีอยู่แค่สองสามลูก เพราะว่า อยู่ใกล้มือเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ได้กินตลอดปีเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้กินตลอดปีเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ลูกที่ยังไม่สุกก็มีเยอะ ค่ะ เขาออก เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยก็ที่เป็นดอกนี่ก็จะเป็นลูกอีก แล้วก็เขาก็ออกดอกมาเรื่อยๆ ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยก็ที่เป็นดอกนี่ก็จะเป็นลูกอีก แล้วก็เขาก็ออกดอกมาเรื่อยๆ ค่ะ มันก็เลยลูกเขาเล็กนี่นี่ค่ะ จะเป็นอของหลานสาวเขาปลูกไว้ ต้นนี้เขาอยู่ไกลมือหน่อย นี่ค่ะ ก็มีมีเยอะอยู่นะคะ เท่าที่มองเห็นที่เขา สุกแล้ว